เริ่มหิวน้ำแล้ว
ได้น้ำโค้กแล้วนะครับผมเดี๋ยวเทน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ ได้น้ำมาแล้ว
ก็ใส่อะไรมาเนี่ย
ไม่ได้ใส่อะไรแกะจากกระป๋องเมื่อกี้ไม่ได้ใส่อะไรแกะจากกระป๋องเมื่อกี้ สวัสดีครับวันนี้เราหลอกไอซ์มาถ่ายคลิปกินเลที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับแต่ความจริงเราจะแกล้งไอซ์ให้ไอซ์กินโค้กที่เผ็ดที่สุดในโลกไปดูกันเลยครับจะเป็นยังไง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง
ไอปูน
I.P นะคะ
นะครับวันนี้เราจะมากินมันฝรั่งที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับผมมีความเผ็ด1ล้านสโควิล
นี่ นึกว่า1ล้านพิกเซล
1ล้านพิกเซลไม่ใช่แล้ว นะครับผม อยู่ในกล่องเพิ่งแกะสดๆเมื่อกี้เลยนะครับสดๆจากทะเล
บื้อไม่ใช่แล้ว
เอาออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ ให้ดูให้กล้องดูด้วย
ปิ้ง
ความเผ็ดนะครับผม1ล้านสโควิลเท่ากับมาม่าเผ็ดมาเลเซีย
อันนี้ภาษาเกาหลีอ่านว่าไทบักแปลว่าสุดยอด
รู้ได้ไง
อ้าวคนเรียนเกาหลีมา
มีความเผ็ดเท่ากับมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะครับใครยังไม่ดู คลิปมาม่าเผ็ดมาเลเซีย ดูได้ที่มุมบนซ้ายของคลิปนะครับผม
อ้าวซ้ายอยู่ทางไหนวะ
ตรงนี้นะครับผม แกะเลยดีกว่าไอ้แกะเลย
แกยังไง
แพะก็ได้ถ้าแกะไม่เป็น แกะยากมาก
รุนแรงแกเลยไหม
แกะเลย
โอ้โห สีอย่างกับฐานชาโค
ให้กล้องดูอ่ะ
นี่นะคะสี ฐานชาโค
เหมือนถ่านมากนะครับผมบอกเลย นี่นะครับ ดำปึ๊ดเลย
ไทบัก
กินเหมือนสาหร่ายเลยครับสาหร่ายเท่าแก่น้อย
Ghost pepper นี่นะคะเราก็จะมากินกันเลยนะคะทุกคน
อร่อยว่ะ รสชาติเหมือนเท่าแก่น้อยนะครับ เหมือนสาหร่ายเท่าแก่น้อย
อ่ะเริ่มเผ็ดแล้วว่ะ
ของผมยังไม่เผ็ดแล้วยังกินสบายอยู่ Nope. ใครได้อยาก ซื้อนะผมก็ใน Lazada Shopee ไม่มีรู้สึกว่าจะไม่มีตามเซเว่นไม่มีเลย
เผ็ด อร่อย
อร่อยมากครับมีรสชาติเผ็ดนิดเดียวจริงๆ
ไทบัก
อุ้ย
เลือดเนี่ย
เล่น ไม่เผ็ดเลยนะครับพูดจริง อร่อยมาก เลในเซเว่นบางยี่ห้อแบบเผ็ดกว่านี้อีก
เอ้ยกับมาม่ามาม่าเผ็ดกว่า
ใช่มาม่าเผ็ดกว่า ใครยังไม่ดูคลิปมาม่าดูตรงไหน
ตึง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 
ใครอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม เดี๋ยวจะจัดให้เลย
หลังจากที่เราหายไปนานนะคะทุกคน
ครับไปไหนมาครับ
ไม่รู้ค่ะ
คือไม่ได้ถ่ายเฉยๆนี่นะครับผม กล่องหนึ่งก็มีประมาณเท่านี้ จริงๆมันเริ่มเผ็ดมาที่หลังนะครับผมมันไม่ได้เผ็ดทีเลย ที่ไปดูในรีวิวมาเขาว่ามีเผ็ดถึง3ระดับนะครับ คนที่กินหมดเร็วแบบตามเวลาเงี้ย
ระดับแรก1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ระดับ2ก็2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ไม่ได้แล้ว
กินได้สบายมาก แบบว่า เผ็ดแค่นี้เองครับ เผ็ดแค่นี้เองครับ ผมว่าเลในเซเว่นเผ็ดกว่านี้อีก
พี่โม
ฮะ
อ่ะ หยอกเล่น
อาจ
เริ่มหิวน้ำแล้ว เริ่มหิวน้ำแล้ว
มีน้ำโค้กขึ้นมา โค้กกระป๋อง เดี๋ยวไปเอาน้ำมาก่อนนะครับผม
กินไหมคะทุกคน ใครอยากให้แกล้งปูนก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนให้แกล้งแบบไหนก็คอมเมนต์มานะคะ
Nope.
มันไปเอาน้ำนานจังวะ เผ็ด
ได้น้ำโค้กแล้วนะครับผมเดี๋ยวเทน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ ผมได้น้ำมาแล้ว
ก็ใส่อะไรไหมเนี่ย
ไม่ได้ใส่อะไรเกะจากกระป๋องเมื่อกี้ ไม่ได้ใส่อะไรเกะจากกระป๋องเมื่อกี้ สำลักน้ำโค้กนะครับผม เดี๋ยวผมจะกินต่อเลยนะครับ
น้ำโค้กอะไรวะแม่งเหมือนพริกไทยใช่ไหม เข้าจมูกเลยว่ะ
รู้ไหมมันคืออะไร
อะไร
มันคือโค้กที่เผ็ดที่สุดในโลก
อือหือ
เนี่ย มีความเผ็ด1 ล้านสโควิล
แสบหูดังเลยว่ะ
จริงๆคลิปนี้ไม่ใช่คลิปกินมันฝรั่งเผ็ดที่สุดในโลกครับเป็นคลิปแกล้งนะครับผม
แกล้งอีกแล้ว ว่าแล้ว
คือแบบว่าจะแกล้งไอ้แต่ว่าตัวเองโดนเองตัวเองโดนเองด้วยไง
แสบจมูกเลยว่ะ
กะว่าจะแบบกินให้ไอ้ตายใจก่อนแต่ว่ามันแบบมันฉุนมากเลย
สมน้ำหน้า
คลิปแกล้งไอ้วันนี้ก็สำเร็จอีกแล้วนะครับแต่เหมือนว่าจะแกล้งตัวเองไปด้วยนิดหนึ่ง คือน้ำนี่แบบฉุนมากเลยครับฉุนกว่าพริกไทยอีกแบบว่า แสบจมูกเลยใครอยากลองดีก็ลองได้นะครับแต่ไม่แนะนำนะครับอันตรายเลย ไอ้ก็กินไม่ไหวแล้วนะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
ไลค์กดแชร์
กด ซับตะไคร้
ในช่อง
ไอปูน I.P นะคะ
รู้สึกว่านี้จะบอกบ่อยมากเลย ใครได้เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมเลยอันนี้สำคัญมาก สำหรับคลิปนี้นะครับผม ไปก่อนนะครับผม
Ooh, I see this life like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold.